สวัสดีครับร้าน HK-Shop นะครับ คลิปนี้เราจะมาทำเหรียญทองแดงรมดำกันครับ เริ่มต้นด้วยการล้างเหรียญด้วยน้ำยาล้างเหรียญโปรคีนพัท เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด แล้วก็ใช้ผ้าซับให้แห้งครับ เมื่อทำความสะอาดเหรียญเรียบร้อยแล้วก็นำเหรียญจุ่มลงในน้ำยาได้เลยครับ พอเหรียญเริ่มดำแล้วเนี่ยให้พลิกเหรียญพลิกกลับหน้ากลับหลังนะครับ เพื่อที่จะให้รมดำเนี่ยติดทั่วทั้งหน้าและหลัง เมื่อได้ผิวรมดำตามที่ต้องการแล้ว ให้รีบนำขึ้นมาและใช้ผ้าสะอาดซับให้แห้งครับ เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ ก็จะได้เหรียญทองแดงรมดำสวยๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ทางเพจ HK-Shop ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ